ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ ตอนนี้ผมอยู่หลังพวงมาลัย All New Mitsubishi XFORCE HEV ครับ ผมใช้คำว่าคุณอย่าเพิ่งตัดสินจากสิ่งที่คุณเห็น ชอบไปทางที่ไม่เหมือนคนอื่น นี่สู้สู้ สู้จริงๆมันไปได้ ถามว่ารู้สึกอย่างไร เฮ้ยเป็น BSUV Hybrid ที่ขับสนุกเลยก็ว่าได้ ขับสนุกจริงๆ คลิปนี้ผมคงจะไม่ได้พูดในเรื่องของตัวรถของ Mitsubishi XFORCE HEV แล้วนะครับ เพราะว่าเรานำเสนอตั้งแต่วันเปิดตัวมาจนถึงได้ลองสัมผัสครั้งแรกในสนามทดสอบนะครับ วันนี้เรามาลองกันบนถนนประเทศไทยจริงๆ กับเส้นทางภูเก็ตพังงาภูเก็ตนะครับ ระยะทางรวมๆแล้วก็ราวๆ 250 กิโลเมตรนะครับ ก็ก่อนเข้าในเรื่องของความรู้สึกหลังจากที่ลองขับเป็นอย่างไร สรุปในเรื่องของสเปคก่อนนะครับสำหรับ Mitsubishi XFORCE HEV ตัวนี้นะครับ Powertrain หรือขุมพลังเนี่ยก็เป็น hybrid นะครับ เป็นโดยมีส่วนประกอบนะครับก็คือเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตร MIVEC พละกำลัง 107 แรงม้า อันนี้ก็จะแตกต่างจาก Xpander HEV ที่มีพละกำลังน้อยกว่านะครับ ตอนนั้นเนี่ย 95 แรงม้า ตัวนี้ 107 แรงม้านะครับ ประกบกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีพละกำลัง 116 แรงม้า แรงบิด 255 นิวตันเมตร ซึ่ง มอเตอร์เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Xpander HEV เพียงแต่มีการปรับปรุงในเรื่องของระบบส่งกำลังนะครับ เป็น two speed trans axle นะครับ ซึ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนนั่นก็คือการทำงานในช่วงขึ้นเขานะครับ และลงเขาเนี่ยเขาจะมีในส่วนที่เรียกว่าเป็นอัตราทดในช่วงอัตราทดต่ำและอัตราทดสูง แตกต่างจาก Xpander HEV อย่างไร ก็คือเวลาขึ้นเขานะครับ อัตราทดต่ำจะช่วยในเรื่องของการเรียกกำลังนะครับ ทั้งการเสริมกำลังทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้ในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยทำได้ฉับไวและดีขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนอัตราทดสูงเนี่ยจะใช้ในช่วงของการลงเขานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการชาร์จแบตนั่นเอง นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่งขนาดของเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ 1 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ตัวเลขก็จะประมาณสัก 1.1 โดยประมาณนี้นะครับ ติดตั้งอยู่ใต้เบาะคู่หน้านะครับ ซึ่งไซส์ก็กระทัดรัด แล้วก็มีระบบ ระบายความร้อน ซึ่งเป็นระบบระบายความร้อนที่มีติดตั้งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการใช้ตัวเครื่องปรับอากาศช่วยระบายความร้อนอีกทางหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเราวิ่งกัน ณตอนนี้เนี่ยผมวิ่งมา 131 กิโลเมตรนะครับสำหรับการเดินทางครั้งนี้โดย buddy ทริปนี้เป็นพี่ทอฟฟี่จากช่องอมรินทีวีรายการ 34 ออโต้นะครับซึ่งเดี๋ยวคุณไปดูกันได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะไปแจมกับเขาด้วยนะครับ ทีนี้พูดเรื่องของความรู้สึกหลังจากที่ได้ขับ xforce HEV เป็นอย่างไรถามว่าแรงไหมถ้าในมุมส่วนตัวผมว่ารถคันนี้ไม่ได้เซ็ตมา แรงที่สุด ถ้าพูดกันแบบนี้นะเพราะว่าเท่าที่เราลองจับเวลาอัตราเร่งแต่ตัวเลขเบื้องต้นเนี่ยเราขึ้นข้อความไว้ละว่าเป็นอย่างไรนะครับเห็นได้ชัดเลยว่าตัวรถเนี่ยถ้าว่ากันจริงๆนะมันอาจจะเป็น ขุมพลัง hybrid ที่ใช้คำว่า พอกินพอใช้มากกว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแรงที่สุดนะครับหรือเร็วที่สุดถ้าจะเอาในเรื่องของพละกำลังเนี่ย อันนี้พูดก็พูดนะว่า Nissan Kicks e-Power ทำได้ดีกว่านะครับอาจจะด้วยไซส์มอเตอร์ไซส์เครื่องยนต์ที่ ตัวเครื่องยนต์ของตัว Kicks เนี่ยจะมีพละกำลังน้อยกว่าอยู่แล้วแหละแล้วก็ไซส์เครื่องของเขาเป็น 1.2 ลิตรแต่ว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเขามีขนาดใหญ่มากๆนะครับตัดภาพมาที่ Mitsubishi XForce HEV เนี่ย ตัวเนี้ยเครื่องเขาก็เบนซิน 1.6 ลิตร 107 แรงม้ามอเตอร์ไฟฟ้า 116 แรงม้าซึ่ง output ค่อนข้างที่จะใกล้กันมากๆนะครับแต่ว่าธรรมชาติของ hybrid ใน X-Force คันนี้เนี่ย ก็ต้องพูดแบบนี้ว่า จะเป็นในเรื่องของไฟฟ้านำและเครื่องเนี่ยทำงานตามนะครับแต่ก็จะสลับนะมันสามารถทำในลักษณะที่เป็น parallel ก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นซีรีส์ก็ได้ก็คือจะวิ่งไฟฟ้าเดี่ยวๆก็ได้หรือจะวิ่งคู่ขนานก็ได้นะครับ ระบบ hybrid ตัวนี้เครื่องยนต์จะทำงานลงล้อด้วยนะครับซึ่งอันนี้จะต่างจาก e-power e-power คือเครื่องยนต์จะทำหน้าที่แค่ปั่นไฟชาร์จแบตอย่างเดียวแต่ตัวเนี้ยมันทำได้ทั้งการปั่นไฟชาร์จแบตและส่งกำลังลงล้อได้นะครับสิ่งหนึ่งที่แตกต่างก็คือจังหวะที่ลอยลำตัว hybrid คันนี้สามารถที่จะสวิชนะครับให้เครื่องยนต์ทำงานแบบ 100% ก็ได้ นะครับแต่แน่นอนครับว่ามันก็จะเป็นในช่วงเวลาพักหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมีมอเตอร์มาเสริมนะครับซึ่งก็ยังคงเป็นสิ่งที่ทาง Mitsubishi เองเขาคงวางไว้ว่าเอ้ย hybrid อย่างน้อยๆเนี่ยมันต้อง balance ทั้งในแง่ของอัตราเร่งและในเรื่องของความประหยัดด้วยนะครับในวันที่เราถ่ายคลิปเนี่ยต้องใช้คำว่าเส้นทางก็ต้องใช้คำว่าไม่ได้เอื้อต่อการที่จะทำอัตรากินน้ำมันซึ่ง เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าอัตรากินน้ำมันที่สามารถทำได้นั้นเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆแล้วใครที่ดูช่องผมนะครับก็ไม่ต้องคาดหวังหรอกครับเพราะว่าผมเองก็เป็นสายเท้าหนักนะครับถ้าในเรื่องพละกำลังเนี่ยในมุมผมรู้สึกว่า มันก็เพียงพอต่อการใช้งานถ้าในเรื่องของความแรงโอเคถ้าเกิด Nissan Kicks e-Power เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวท็อปในตารางเรื่องของอัตราเร่ง แล้ว XForce อยู่ตรงไหนล่ะคำตอบสำหรับผมนะ ก็เป็นลอง Kicks e-Power นั่นแหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเทียบกับ Honda hrv ในตัว RS นะครับหรือแม้กระทั่ง Toyota Corolla Cross เนี่ย ไอเนี่ยแรงกว่า Toyota Corolla Cross นะครับ Honda hrv ผมว่ามีความสูสีกันนะครับ แต่รู้สึกว่าเรื่องของอัตราเร่งเนี่ย จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะขี่กันนะครับ อย่างไรก็ตามครับจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ชอบนะคือเรื่องของ workflow ในการทำงาน ซึ่งผมนิยามมันว่ามันชาร์จเร็วและมันใช้เร็ว คือด้วยความที่แบตเตอรี่มันอาจจะไม่ได้เป็นแบตเตอรี่ที่มีไซส์ใหญ่แบบมหึมาเหมือน Nissan Kicks e-Power นะครับแต่ว่าถ้าในแง่ของการจัดการพลังงานคันนี้ก็ถือว่าทำได้ ดี นะครับ ชาร์จปุ๊บใช้ปั๊บ แล้วก็เวลาชาร์จมันก็จะชาร์จเร็วด้วยซึ่งแน่นอนว่าการที่ใส่เครื่อง 1.6 ลิตรเนี่ยในแง่ของการปั่นไฟเนี่ยมันก็ได้เปรียบ นะครับในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ XForce HEV ทำได้ค่อนข้างโดดเด่น นะครับถ้าเอาเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์ผมว่าถ้าใช้งานทั่วๆไปเนี่ยโอ้เหลือเฟือครับ และน่าจะใช้คำว่า ไปได้ดีกว่า Toyota Corolla Cross นะครับและอาจจะดีกว่าไม่น่าอาจจะใช้คำว่าดีกว่า Toyota Yaris Cross นะครับช่วงความเร็วสูงเนี่ย ถามว่าคันนี้เป็นอย่างไรเอาจริงๆเนี่ยที่เคี่ยนกันนะครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยก็มี13 14 15เนี่ย คันนี้ก็ถือว่าให้ได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับ Nissan Kicks ผมว่า Nissan Kicks เนี่ยในเรื่องของปลายจะค่อนข้างไหลกว่า แต่ไม่ใช่ว่าคันนี้ไม่ไหลนะครับคันนี้ไหลแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ เดือดเท่านะครับอ่ะผมอาจจะพูดในลักษณะอย่างนั้นน่าจะเห็นภาพกว่านั่นเอง นะครับ แต่ถามว่าถ้าในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยคือสิ่งที่ Mitsubishi เองเขาเซตมา ถ้าเทียบกับ Xpander HEV เป็นอย่างไรไอเนี่ยดีกว่าและกระฉับกระเฉงกว่าชัดเจนครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องของการขับขี่กันบ้างสำหรับ Mitsubishi XForce HEV นะครับต้องบอกว่า น่าจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของรถรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ผมเคยพูดไว้ในคลิปตอนที่ไปทดสอบที่สนามทดสอบนะครับซึ่งก็เห็นได้ชัดเลยว่าโหขับสนุกมากนะครับพอมาในวันนี้เราได้ขับบนถนนจริง Mitsubishi เขาเคลมไว้แบบนี้ครับว่าตอนที่รถคันนี้อยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ได้มีการทดสอบ นะครับวิ่งเนี่ยมากกว่า 100,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ช่วงล่างของเขาเนี่ยได้มีการปรับเพื่อให้เหมาะสมกับถนนประเทศไทยนะครับก็จะเห็นได้ว่าไอการวิ่ง 100,000 กิโลเนี่ยมันก็ทำให้เขาได้เข้าใจในแง่ของสภาพถนนในประเทศไทยว่าเป็นอย่างไรรวมไปถึงการขับขี่ด้วยนะครับ ดังนั้นช่วงล่างของคันนี้เนี่ยเท่าที่เราขับเนี่ยในสนามเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหขับสนุกมาก มั่นใจมากๆพอมาขับบนถนนจริงยังคงเหมือนเดิมครับก็คือขับสนุกนะครับขับมัน ซึ่งตรงนี้น่าจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของ XForce เลยก็ว่าได้นะครับ ช่วงล่างเนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกอย่างหนึ่งนะคือการซับผิวถนน คันนี้ค่อนข้างที่จะ คืนตัวได้ไวนะครับ คือตัวโช้คอัพนะครับ คืนตัวได้เร็วนะครับ แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเด้งนะ คือเก็บอาการอะไรต่างๆเนี่ยคือยังทำได้ดีอยู่นะครับ แม้ว่าลักษณะของการเข้าโค้งเนี่ยถ้าเกิดคุณขับในความเร็วสักประมาณ100 120ประมาณเนี้ยจะรู้สึกว่าทำไมรถมันดูลอยๆแปลกๆ แต่ รถเนี่ยไม่ได้รู้สึกหวิวนะ คือมันลอยก็จริงแต่ว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ย ไปตามสั่งนะครับคุณผู้ชมคือไปตามแบบที่คุณ หักพวงมาลัยเลย ไปตามโค้งต่างๆเนี่ย ช่วงล่างดี นะครับ ในเรื่องของการเก็บรอยต่อถนนเนี่ยนี่น่าจะเป็นจุดที่ผมว่าถ้าใครได้มีโอกาสลองขับเนี่ย ผมว่ามีเสียงแตก เสียงแตกในที่นี้คือ ถ้าคนที่ชอบขับรถ จะชอบ character ของช่วงล่างคันนี้แน่นอน โอ้โหขับสนุกมากเลยเกาะโค้งมันมากๆเลย แต่ในแง่ของการโดยสาร จะรู้สึกได้ว่าไอ้ความนุ่มเนี่ย มันอาจจะใช้คำว่า ไม่ได้นุ่มที่สุด แต่ไม่ได้ถึงขั้นแข็งที่สุดนะครับ คือมันก็จะอยู่ค่ากลาง ด้วยความที่ช่วงล่างคันนี้จริงๆ ถ้าเกิดเราจะ compare เนี่ย ก็ต้อง compare Toyota Corolla Cross ซึ่งลักษณะของช่วงล่างก็ ไอเนี้ยก็เป็นด้านหลังก็เป็น torsion beam ตัว Corolla Cross ก็เป็น torsion beam เหมือนกัน ซึ่งสิ่งที่รู้สึกได้นะ ในแง่ของการเก็บรอยต่อหรือเจอผิวถนนดาวอังคาร เจอหลุมอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเป็น Corolla Cross เนี่ย ท้ายเขาจะมีดิ้นดิ้นหน่อย นะครับ จะมีดิ้นดิ้นเล็กๆนะครับ แต่คันเนี้ย แทบจะไม่ดิ้นเลย แทบจะนิ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเจอจังหวะที่เป็นรอยต่อ bump ต่อเนื่องเนี่ย ช่วงล่างคือเก็บอาการได้อยู่นะครับ จะไม่ได้มีแบบ rebound ซ้ำแรงขนาดนั้นนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของ xforce HEV เลยก็ว่าได้เนี่ยสังเกตเนี่ยผมเข้าโค้ง อันนี้ด้วยความที่เราอยู่ถนน 2 เลนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ หักอะไรแบบดุเดือดมากนะครับ แต่เรามีinsert ในช่วงของการขับในเส้นทาง จากภูเก็ตไปพังงาเนี่ยโอ้โห เราใช้ความเร็วนะครับ แล้วก็ทำเวลาด้วยก็เลยแบบ ได้เห็นถึงสมรรถนะตัวรถชัดเจนนะครับ ในเรื่องของช่วงล่างก็ถือว่าถ้าในแง่ของคนที่ชอบขับรถเนี่ย happy แน่นอนและชอบแน่นอน แต่ถ้าในแง่ของคนที่ต้องการความนุ่มสบายหรือการโดยสารเนี่ยคันนี้มีความนุ่มไหมมีนะครับ แต่ถ้าจะเทียบกับ Corolla Cross เนี่ย อาจจะไม่ได้เยอะ นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะจริงๆ ถ้าในลักษณะของ Benchmark ผมว่า Mitsubishi XFORCE อาจจะมอง Honda hrv เป็นหลักด้วยซ้ำนะครับเขาก็เลยพยายามทำช่วงล่างให้โดดเด่นมากๆ ซึ่งถามว่าถ้าเทียบกันแล้วระหว่าง Honda hrv กับคันนี้เป็นอย่างไร เรื่องช่วงล่างผมว่าอันเนี้ยดูมีcharacter ที่ชัดกว่า นะครับ มีความแบบว่าตะโกนเลยว่าเออผมมาสปอร์ตครับ ต่างจาก HRV ที่เขาดูเป็นความแบบ ไปได้ทุกแนวนะครับแต่ก็ไม่ได้สุด ไอเนี้ยก็จะสุด เกือบสุดละในด้านสปอร์ตอะประมาณนั้นแหละส่วนในเรื่องของพวงมาลัยนะครับคันนี้เนี่ยจริงๆผมว่า น่าจะเป็นจุดที่คุณอาจจะต้อง ล้วงแค่แกะเกานิดนึงคือ ถ้าเป็นโหมด normal เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเบา นะครับมันดูเบาแต่ว่าโอเคแหละ นี่คือความเร็ว นะครับทั่วๆไปนะ ระยะฟรีอ่ะมีแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะจนรู้สึกโหวงคือมันในจังหวะที่เราโยกซ้ายโยกขวามันจะมีความหนืดติดมืออยู่ นะครับ โอเคถ้าเกิดคนที่ขับรถนะครับชอบขับรถเท้าหนักอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าไอ้ character ช่วงพวงมาลัยแปลกๆแฮะนะครับ ถ้าเกิดเราลองใส่โหมด Tarmac ไอ้นี่จริงๆแอบขัดใจอยู่นะตรงที่โหมดเนี่ย <laughs> ไอ้พวกที่มันเป็นแบบ โหมดใกล้ๆเนี่ยถ้ามันเป็นโหมด Tarmac อยู่ใกล้ๆ normal เนี่ยมันน่าจะดีนะอันนี้แบบไปอยู่สักไกลเชียว รู้สึกได้เลยว่า Tarmac เนี่ยจะหนืดกว่าโหมดปกติ เนี่ยฮะ เนี่ยหักนิดหักหน่อยก็ไปตามในเรื่องของการตอบสนองวงเลี้ยวเนี่ยคันนี้ยังคงทำได้ดีอยู่นะครับ แต่ในเรื่องของน้ำหนักเนี่ยก็จะหนืดมากขึ้นโอเคแหละรถคันนี้เนี่ยน่าจะ ทำมาเน้นกลุ่ม วัยสักประมาณแบบ28ขึ้นไปอะไรประมาณนี้คนที่อยากได้รถ SUV แต่ก็ไม่ได้ต้องการคันใหญ่มากนะครับ ซึ่ง ถ้าแล้วก็เป็นคนที่ชอบขับรถด้วยซึ่งผมมองว่า character ตัวพวงมาลัยที่เป็นโหมด Tarmac เนี่ยเอ้ยอันนี้โอเค อันนี้โอเคถ้าเป็นโหมด normal เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ชอบขับรถเนี่ยน่าจะไม่ได้ชอบ character แนวนี้แต่ คนที่ใช้งานทั่วไปนะครับจะเป็น คุณผู้หญิงนะครับคุณผู้ชายที่ไม่ได้ขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ย หรือ คุณเพื่อน LGBT นะครับ ก็ขับได้นะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ถ้ามุมมองของคนใช้งานทั่วไปผมว่ามันก็เพียงพอแต่ถ้าคนที่ชอบขับรถเนี่ยผมรู้สึกว่า น้ำหนักจริงๆถ้าเป็นโหมด normal น่าจะเติมความหนืดอีกสักนิดนึงน่าจะโอเคมาก นะครับส่วนในเรื่องของเบรกคันนี้เนี่ยเวลาที่เรากดเบรก นะครับผมใช้คำว่า ยังไงดีมันจะมีจังหวะฟรีนะครับเวลาที่เราแตะลงไปเนี่ยมันจะมีจังหวะฟรี อยู่นะครับแต่ว่าจังหวะที่ถ้าเราแตะเบรกลองดูนะ เบรกมันก็จับเร็วอยู่ นะครับ ในเรื่องเบรกนี้ผมว่าดีเลยนะ ในเรื่องของการ ทำงานตัวนี้ ก็ control ได้โอเคนะครับ ถามว่าธรรมชาติขึ้นไหมผมว่าธรรมชาติขึ้นนะครับสำหรับเรื่องของเบรกคันนี้ ถ้าพูดในภาพรวมในเรื่องของตัวรถสำหรับการขับในวันนี้เนี่ยในมุมผมนะ เฮ้ย ผมใช้คำว่า คุณอย่าเพิ่งตัดสิน จากสิ่งที่คุณเห็น อะไรบ้างล่ะ หน้าตาโอ้ยผมว่าหน้าตาผมเชื่อว่าลูกค้าชอบนะครับ แต่คนที่เห็นอย่างแรกเลยคือเรื่องของราคา ราคาเนี่ยโอ้โห มันอาจจะเป็นในเรื่องของมุมมองของลูกค้าที่หลายคนมองว่าเฮ้ย XForce เนี่ยจะต้องไปเทียบกับ Toyota Yaris Cross สิซึ่งกลายเป็นว่าไซส์รถเนี่ยมันพอๆกับ Toyota Corolla Cross ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ใหญ่กว่า Yaris Cross ด้วย ดังนั้นเนี่ยคนก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยราคาที่ประกาศไปก่อนหน้าเนี่ย เอาเรื่องพอสมควรนะครับตัวท็อปเนี่ย 189,000 บาทนะครับแล้วก็ ตัวรองท็อปที่เป็นตัว Ultimate เนี่ย 139,000 บาทนะครับแล้วก็ตัวเริ่มต้นเนี่ย Ignite เนี่ย 899,000 บาทซึ่งถ้าในมุมมองผมรู้สึกว่ารุ่นกลางกับรุ่นเริ่มต้นเนี่ย gap ราคาค่อนข้างที่จะกระโดดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับในมุมส่วนตัวผมนะ ถ้าตัวกลางเนี่ยอยู่สัก 900,000 ปลายน่าจะโอเค ส่วนตัวท็อปถ้าอยู่สักล้านกลาง ก็คือ 1,50,000 อะไรประมาณนี้น่าจะ โอเคแต่เข้าใจครับว่าในแง่ของออปชันในแง่ของการ develop ต่างๆเนี่ย ก็ใส่ไปเยอะอยู่เหมือนกันทีม Mitsubishi Motors ประเทศไทยเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาพยายามสุดๆละในการคุมต้นทุนแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็ในด้านหนึ่งก็คือเรื่องของความคุ้มค่าซึ่งตรงนี้เขาก็พยายามทำจุดนี้ให้มันเกลี่ยๆเท่าๆกันนั้นในวันนี้จุดขัดใจเดี๋ยวไปว่ากันแต่ในวันนี้ที่ผมขับบนถนนเนี่ย ถามว่ารู้สึกอย่างไร เฮ้ยเป็น BSUV Hybrid ที่ขับสนุก เลยก็ว่าได้ ขับสนุกจริงๆนะครับ สำหรับ Mitsubishi XFORCE HEV นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไป ดูในส่วนของ Off-road กันบ้างนะครับ เอาละครับเราอยู่ใน station ของการ ลองในเส้นทางฝุ่นนะครับทางลูกรังแล้วก็ทางโคลนนะครับซึ่งนี่เป็นจุดเด่นของ Mitsubishi XFORCE HEV นะครับตอนในสนามปทุมธานีเนี่ยก็ได้ลองรอบหนึ่งแล้วแต่ยังไม่สาแก่ใจนะครับรอบนี้เป็นทางลูกรังแล้วก็เป็นทางโคลน นะครับ อ่ะตอนนี้โหมดเนี่ย เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงผมปรับมาที่ Gravel Mode ละนะครับตอนนี้พร้อมละมาลุยกันเลยครับ ความเร็วที่ใช้ก็ 40 นะครับ โอ้โห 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 ใช้คำว่า หน้าจิกโอ้โห <laughs> สนุกสนุกกว่าเดิม เฮ้ยอันนี้สนุกขึ้น อันนี้สนุกขึ้น ต่อไปเป็น AYC นะครับนี่ให้ดูนะครับ AYC นะ นี่
โอเคครับลดความเร็วครับ ปรับเป็น gravel mode ครับ ปรับเป็น gravel mode U-turn ขวาได้เลยครับ
AYC ก็จับนะครับอาจจะใช้คำว่ารอบนี้จะเน้นไปในทางลุกลังซะมากกว่านะครับทีนี้เรามากันที่โหมดมัดนะครับซึ่ง อันเนี้ยสนุกละเราปรับไปที่โหมดมัดนะครับ แล้วก็ ใช้กล้องรอบคันนะครับดูในเรื่องของลายซึ่งอันนี้ ชูให้เห็นถึงฟีเจอร์ที่เขามีนะครับ ผมก็จะค่อยๆไต่ อันนี้ลอย3ล้อละ แล้วก็ ปึ๊บ ล้อหลังลอยนี่ จุดตรงเนี้ยน่าจะเห็นว่า ต้องเหยียบส่งนิดนึง นี่ นี่ โอ้โห ตรงนี้แล้วต่อไปก็จะเป็นโคลนนะครับ ปึ๊บ ชอบไปทางที่ไม่เหมือนคนอื่น นี่สู้สู้ สู้จริงๆมันไปได้ นี่ โอ้โห ลองอีกหนึ่งรอบครับ พร้อมแล้วครับไป กราเวลจะสนุกหน่อยนะครับ นี่ โอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้โหนี่ รู้สึกเลยว่ามันจะมีแรงยึดเกาะมากขึ้นคือหน้าจิกมากขึ้น นะครับเอาล่ะต่อไปเป็น station ของ
ครับเหลือแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปซ้ายอ้อมกรวยนะครับ
AYC นะครับ นี่
ซ้ายอ้อมกรวยนะครับ
ดู
แล้วก็
AYC นะครับ
ล้างล้อก่อนนะครับ
นี่ครับ หนึ่งรอบละ สองละอ่ะ ต่อไปก็จะเป็น มัดอีกหนึ่งรอบนะครับ โอ้ยผมละชอบมากเลย ขับเคลื่อน2ล้อหน้า hybrid ด้วยนะ แต่ว่าสามารถที่จะลุยในทาง ใช้คำว่าทางไม่ปกติได้นะครับ นี่ เป็นมัดนะ อ่ะอีกสักรอบหนึ่งครับรอบนี้
คันสีเหลืองถอยออกได้เลยครับ
เราก็จะ ไต่เนินสลับ
มาจุดเต็นท์
นะครับ
จุดเต็นท์สตาร์ทได้เลยครับ
เนินตรงเนี้ยจริงๆอ่ะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดสมมุติ ล้อหน้าลอยนะครับนี่จังหวะเนี้ย อันเนี้ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าถ้าเราเติมคันเร่ง เนี่ยมันจะมีฟึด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 หน่อย นะครับ นี่ ประมาณนี้ นี่กล้องรอบคันก็ช่วยได้นะครับ เนี่ยคันเร่งผมก็ ไม่ได้กดเต็มนะ เนี่ยไม่ได้กดเต็มแต่ว่าที่ผมลองเนี่ยเพื่อที่จะให้เห็นในเรื่องของการทำงานคือมัดเนี่ย หลักสำคัญคือ อย่ากดเต็มค่อยๆเลี้ยงคันเร่ง มันก็จะ ค่อยๆปั่น นะครับ นี่อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียกว่าทาง ออฟโรดนะครับ มันมากแล้วก็ใส่เต็ม <laughs> เพราะว่าคือโหมด 7 โหมดที่เขาให้มาเนี่ยจริงๆมันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับตามการใช้งานต่างๆแต่พอเป็นทางฝุ่นเนี่ย ต้องบอกว่า เอาไว้ในกรณีที่เราเจอในเส้นทางที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ ก็เป็นจุดเด่นของ Mitsubishi XFORCE HEV เลยก็ว่าได้นะครับ รถขับเคลื่อน2ล้อหน้านะครับแต่สามารถลุยอุปสรรคที่
ครับนักข่าวครับเตรียมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ไป standby
ผมน่าจะใช้คำว่า
ครับ standby standby ก่อนครับผม
ให้อารมณ์ SUV
ขอด่วนครับด่วนครับตอนนี้ด่วนต้องเคลียร์ด่วน
แบบที่รุ่นพี่ของ Mitsubishi เคย
นี่เป็นนักข่าวรอบสุดท้ายแล้วครับรอบสุด
สร้างตำนานไว้นะครับเอาจริงๆอ่ะโหมดพวกนี้มันมีประโยชน์มากๆและมันเหมาะสมกับการใช้งานในประเทศไทยจริงๆนะครับ
ท้าย 1 นาทีครับ
สำหรับอัตราการกินน้ำมันของ Mitsubishi XForce HEV นะครับแบ่งเป็น2 part นะครับถ้า part ในส่วนของกิจกรรมในทริปนี้เนี่ยต้องบอกว่าอัตรากินน้ำมันที่เราสามารถทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ 43.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเราวิ่งกันเพียงแค่ 47 กิโลเมตรความเร็วที่เราใช้เนี่ยก็จะอยู่ไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะรู้กันอย่างดีว่าตัวเลขนั้นน่าจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดเราจะลองดูในเรื่องของข้อมูลการขับแบบจริงๆล่ะ อัตรากินน้ำมันในการใช้งานเป็นอย่างไรล่ะ เท่าที่ผมทำได้นะครับจะอยู่ที่ 21.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่แสดงบนหน้าปัดนะครับดังนั้นในแง่ของตัวเลขอย่างเป็นทางการเนี่ยเดี๋ยวต้องรอทาง Mitsubishi Motors เขาปล่อยรถ X-Force ให้กับ Carsideteam ได้ยืมเดี่ยวเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะทดลองกันดูว่าการใช้งานจริงนั้นเป็นอย่างไรนะครับแต่เอาเป็นว่าข้อมูลประมาณนี้ก็น่าจะเห็นภาพได้ว่าอัตรากินน้ำมันของตัว Mitsubishi XForce HEV นั้นเป็นอย่างไร แต่ถ้าในส่วนตัวรู้สึกว่าประหยัดกว่า Mitsubishi Xpander HEV ชัดเจนครับ ในวันนี้รถลงโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากจะทดลองขับติดต่อผู้แทนจำหน่าย Mitsubishi ใกล้บ้านท่านทั่วประเทศนะครับ จะได้รู้ในเรื่องของสมรรถนะว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ผมเล่า สิ่งที่ผมพิสูจน์และได้ลองในวันนี้นั้นเป็นแค่เรียกว่าเสี้ยวหนึ่งส่วนหนึ่งละกัน เผื่อคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย รถรุ่นนี้น่าสนใจ ไปลองขับด้วยตัวคุณเอง และจะได้รู้ว่า character ของ BSUV Hybrid คันข้างหลังผมนี้ ตอบโจทย์การใช้งานและตรงจริตคุณมากแค่ไหนครับ ส่วนรีวิวเต็มไว้มีโอกาสนะครับว่าเราจะทำในรูปแบบใดนะครับ อยากให้เราทดสอบ Mitsubishi XFORCE HEV รูปแบบใด คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ